อ่ะ ไปหาขนมไอ้ไข่ก่อน
แต่ก็ หาขนมเองแล้วขนมไอ้ไข่
โอเค ขนมเอ็มด้วยเหรอ เอาที่ไม่อ้วนอ่ะ <laughs> ไหนล็อกไหนล็อกไหนขนมไอ้ไข่ อันนี้อะไร เอาอะไรขนมไอ้ไข่ นี่อะไรเนี่ย โอ้ช็อกโกแลต เอาอะไรคะ
ให้ไอ้ไข่
อันไหน ปักกิ่ง เหรอไหนดูซิ อ่ะไปดูซิดูซิ
ให้ไอ้ไข่ทั้งถุงเลย
อ๋อ แล้วของน้องเอมาคะ
ของเอ็มบอกคะ ของเอ็มต้องล็อกนี้เหมือนกันค่ะ
อันไหนเอ่ย เอาอันไหน ของน้องเอมอันไหน อ่ะ เต้นไปด้วย เออ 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 <laughs> อ่ะ อ๋อ น้ำด้วยนะ น้ำของไอ้ไข่ด้วย ของตาไข่ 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 ขนมอะไรอ่ะ ของน้องเอมอ่ะ บิ๊กซีมีขนมอะไรมั่ง ไหนอ่ะ เยอะไปหมดเลย ช็อกโน่นะ ช็อกอ่ะ
โอ้โอเค
เพราะเอมจะทานตอนเย็นไม่ใช่หรอ วันนี้วันอาทิตย์อ่ะ เออ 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 <laughs> อ่ะ อันไหนเอ่ย
ของเอ็มคิดไม่ออกแล้วไปฝั่งนู้น
อ่ะ ไปฝั่งนู้นก่อนก็ได้ อ่ะ ไป บิ๊กซี อุ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้โห มีอะไรเต็มไปหมดเลย ปลาหมึกอันนี้ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึก <laughs> เผ็ด อ่ะ ซื้อน้ำให้ตาไข่ด้วยนะ
โอ้ขอเรื่องของเอ็มก่อน
อันไหนมา
โอ้ยคิดออกแล้วเอ็มเอาอันนั้นดีกว่า
อะไรอะ อะไร อะไรคะ ไหนดูสิ น้องเอ็มจะไปเอาอะไร ตาไข่จะทานอะไร ตาไข่ อ้อ ตาไข่ได้แล้ว
เดี๋ยวอันนี้คิดออกเลยทานอะไร
อันไหน อะไรอ่ะ คิดออกไม่เห็นจะหยิบเลย
ไปมองมาคิดไม่ออกแล้ว
อ้าว ยังไงมาคิดไม่ออกแล้ว
อ๋อเนี่ย
อะหยัง อันเนี้ยนะ
มีนิดเดียวเองอ่ะ
พอแล้ว เมื่อเช้าก็ทานไปแล้ว เยอะแล้ว มา ใช่ไหมคะ อ่ะ ไปดูน้ำ
ก็นะคะ
ฮะ
ดูนะ ไม่ต้องเอาของเอ็มไมไม่ต้องเอา
อะไรอะไร
แบ่งกับไอ้ไข่
ฮะ
แบ่งกับไอ้ไข่กัน
แบ่งกันเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องหรอกซื้อไปเถอะ
แม่
เอาอย่างนี้เลยเหรอ เออ เออ เออ
อ๋อเปลี่ยนใจไอ้ไข่เอาอันนี้ดีกว่า
เออ ฮะ
ไอ้ไข่ไอ้ไข่คันหมด อันนี้ไอ้ไข่คันไม่หมด อันนี้ของเอมของไอ้
อ๋อ ไอ้ไข่เปลี่ยนเป็นสาหร่าย
ซาลาวันนี้เอมชอบ
อ๋อ
<laughs> อ่ะไอ้ของเอมตัก
โอเค อ่ะ น้ำ น้ำ
ไอ้ไข่
ไหนดูที่น้ำ น้ำ น้ำ จ่ายตังค์ด้วยนะ วันก่อนตาไข่ ตาไข่ทานน้ำแดงไปแล้ว
มาไอ้เรื่องไอ้ไม่ไอ้ตาไข่อันไหน
อ่า ให้ตาไข่อันไหน อันไหน อันไหน อืม ดูสิ อ่ะ หยิบมา อันไหนคะ เอาน้ำเป็นสีสีนะ ตาไข่ชอบน้ำเป็นสีสี
โอ้
อืม อ่า อ่า อันไหน อ่ะ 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 ได้ยัง อันนี้เหรอคะ ไหน ไหนมาดูสิ ตาไข่เอาอันไหน
ยาโตะ
ฮะกระโตะ
ยาโตะเธอชอบ
อ๋อ โอเค บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย